บัดนี้เป็นวันพระแรม15ค่ำเดือน2เป็นวันฟังธรรมร่วมกันอีกวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถด้วยวันนี้ ทางโลกก็เป็นวันตรุษจีนของเขาอีก วันทั้งหลายแหล่ที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือวันสมมุตินะ สมมุติมาใช้ คนทั้งหลายก็เลยพอสมมุติคือมาแล้วก็ติดสมมุติ ติดแบบแกะไม่ออกก็ต่างหากนะ ถ้าไม่ใช้ธรรมะเข้าไปแกะ มันแกะไม่ออกว่าเราเป็นนั้นจริงๆว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเนื้อเป็นหนังของเราจริงๆนอกจากธรรมะเท่านั้นเองที่จะเข้าไปชะล้างและเข้าไปทำความเข้าใจหรือเข้าไปแยกแยะสิ่งเหล่านั้นออกจากความคิดของตนเอง สมมุติเป็นสิ่งที่สมมุติมาใช้ แต่พอสมมุติขึ้นมาแล้วก็ตัวเองไปติดสมมุติเราต้องไปติดสมมุติ ว่านั้นเป็นของเรา ว่าเป็นเนื้อหนังของเราเป็นของเราจริงๆเรื่องทั้งหลายทั้งปวงเป็นแต่เพียงสมมุติขึ้นมา แต่ทำยังไงจึงจะไม่หลงสมมุติเหล่านั้น มีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะแยกแยะ อะไรเป็นอะไร สมมุติวิมุตติ ควรติดควรคล้องอย่างไร สรุปแล้วก็คือใช้ปัญญา คำว่าปัญญาเนี่ยก็มีหลายระดับอีกต่างหาก และปัญญาระดับไหน ผู้คนเรียนรู้ในเรื่องโลกมากๆเขาก็จัดว่าคนมีปัญญา คนรู้ทางโลกคนรู้จักทำมาหาเลี้ยงชีพ คนรู้จักเอาตัวรอด สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญญาทั้งหมด แต่ว่าปัญญาสิ่งเหล่านี้เป็นปัญญาทางโลก ไม่ใช่ปัญญาที่จะชำระจิตใจของเราให้หลุดพ้นจากกิเลส ปัญญาในหลักของพระพุทธศาสนานั้นปัญญาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือปัญญาสัมมาทิฏฐิ คือเห็นชอบอย่างที่กล่าวเบื้องต้นนั้น ให้รู้จักแยกแยะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโววายโมสติสมาธิ ต้องใช้ปัญญาขึ้นก่อน ถ้าคนไม่มีปัญญารักษาศีลก็ไม่ได้ คนไม่มีปัญญาไม่รู้จักนั่งสมาธิ คนไม่มีปัญญาไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่ว คนไม่มีปัญญาไม่รู้จักทั้งหลายทั้งปวง ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำ ไม่รู้จักเอาสมมุติมาใช้ ไม่รู้จักกระทั่ง ผ้าเสื้อผ้าของอยู่ของกินอะไร มันไม่รู้จักทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้าปัญญามันปัญญาขั้นไหนที่นี่ ปัญญาที่จะตัดกิเลสนี่ต้องเป็นปัญญาหลอมด้วยสมาธิ ศีลสมาธิปัญญามันต้องไปด้วยกัน คนที่จะมีปัญญาขั้นนี้ขึ้นมาก็ต้องมีปัญญารักษาศีลก่อน ชำระกายวาจาให้เรียบร้อย การชำระกายวาจาให้เรียบร้อยเนี่ย ทำไมจึงจะเกี่ยวกับปัญญา แต่ถ้าว่ากายของเรา วาจาของเราไม่เรียบร้อยมีโทษ ไปทำโทษมาใหม่ๆอย่างฆราวาสก็เพิ่งไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าคู่ฆ่าคนฆ่าสัตว์มาใจกำลังร้อนอยู่ ทินนาทานไปขโมยของเขามาหยกหยก กาเมสุมิจฉาจารไปประพฤติล่วงละเมิดเขา มุสาโกหกมาใหม่ๆสุรากินสุรามาใหม่ๆถ้าหากว่าจะมานั่งภาวนาเนี่ย จิตจะสงบเข้าสู่ความสงบได้ไหม เราหลับตานึกดูก็ได้เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นท่านจึงให้รักษาศีลซะก่อน แต่เป็นไปไม่ได้เฉลยใช่ไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ทางว่าผู้มีปัญญาที่เฉลียวฉลาดเคยฝึกฝนอบรม มาในภพชาติต่างก่อนๆอดีตชาติเคยฝึกฝนมาแล้ว พอจะนั่งสมาธิหรือว่าพอจะตั้งใจเท่านั้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคนได้ไหมเป็นไปไม่ได้ มันต้องไปตามแถวตามแนว อย่างที่เขาคนเรียนหนังสือเนี่ยอธิบายให้ฟังครั้งเดียวเนี่ยจำได้ไหม เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะจำไม่ได้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ บางคนเขาจำได้แต่บางคนอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงจะจำได้ แต่คนอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกกับคนอธิบายให้ฟังครั้งหนึ่งคนไหนมากกว่ากัน เราก็ตอบได้เลยบอกว่าคนอธิบายซ้ำซากเนี่ยมากกว่า คนที่พูดให้ฟังเพียงครั้งเดียวแล้วจำได้ อันนี้ก็เหมือนกัน การที่จะรักษาศีลเบื้องต้น ผู้ที่มีปัญญามาก่อน ผู้ที่เคยฝึกมาก่อน ไม่ต้องพูดมาก ถ้าจะยกเป็นบาลีขึ้นมาก็ว่า พวกขิปปพิญญา สุขาปฏิปทาขิปปพิญญา ปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้า ทุกขาปฏิปทาขิปปภิญญาปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว แปลว่าเอาจนหลอดล้มหลอดตายว่างั้นเถอะแปลว่าสู้อย่างสุดๆปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้า พวกขิปปภิญญาพวกรู้ได้เร็วเนี่ย ก็มี พระพุทธเจ้า บางพระองค์ ในตำราท่านบอกว่า ท่านไม่ได้พูดอะไรมาก เมื่อตรัสรู้มาแล้ว เอาพวกท่านทั้งหลายจงตั้งใจ เท่านั้นแหละ พอท่านจิตใจเข้าสู่สมาธิพูดให้ฟังอีกต้องพิจารณาอย่างนี้ ท่านก็ตัดกิเลสได้พรวดพลัดพรวดพลัดไปหมดเลย เพราะเหตุไรเพราะท่านเหล่านั้นฝึกมาจนช่ำชอง จนมากพอสมควรแล้ว บางตมเต็มที่แล้ว เพียงแต่พูดให้ว่าตั้งใจเท่านั้นก็จิตเข้าสู่ความสงบแล้วเมื่อได้ฟังเสียงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในเมื่อฟังแล้วท่านก็ได้ปฏิบัติในขณะนั้น พวกท่านทั้งหลายจงตั้งใจ ใจเขาถอยเข้ามาหาจุดเดิมคือสมาธิฟัง จากนั้นอธิบายให้ฟังไม่มากท่านก็ได้ตรัสรู้ธรรม อันนี้ท่านพูดไว้ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบางพระองค์ที่ตรัสรู้มาท่านไม่ได้อธิบายธรรมะกว้างขวาง แต่บางพระองค์อย่างพระพุทธเจ้าโคตมะของเรานี่ ท่านอธิบายเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบอีก ท่านเปรียบเทียบเหมือนดอกบัวสีเหล่า ดอกบัวเหล่า ที่จะพ้นน้ำ ท่านไม่ได้พูดมาก พูดเพียง 2-3 ประโยคเท่านั้นเข้าใจอย่างพระพาหิยะทารุจริยะเนี่ย ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ เหตุมาจากไหนท่านรู้เลยว่าท่านเคยฝึกฝนมาแล้วย้อนเข้าไปหาตัวใจตัวผู้รู้ ท่านก็ปล่อยวางพรวจุดนั้นก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา อันนี้คือรู้ได้เร็วแปลว่าดอกบัว เหล่า ที่จะพ้นน้ำมันพ้นน้ำขึ้นมาแล้วเพียงแต่ถูกแสงสว่างแสงพระอาทิตย์เข้ามาส่องเข้ามาดอกบัวก็บานรับทันที ดอกบัวที่สอง ไต่น้ำลงไป ก็พร้อมที่จะ เบ่งบานขึ้นมาได้แต่นี้ก็ต้องอาศัยเวลา จากนั้นก็อาศัยแสงสว่าง อาศัยแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาเรื่อยๆจนพอพ้นน้ำแสงพระอาทิตย์ผ่านเข้าไป ดอกบัวก็ บานขึ้นพ้นน้ำก็บานรับทันที ดอกที่สาม พอพ้นน้ำขึ้นมาแล้วทีนี้ต้องใช้เวลานาน เวลาการอบรมสั่งสอนต้องยกแม่น้ำทั้งห้ามาเปรียบเทียบ ศีลเป็นอย่างนั้นสมาธิเป็นอย่างนี้ปัญญาเป็นอย่างนี้สมาธิต้องนั่งแบบนั้นแบบนี้กำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ พูดแล้วพูดอีกบางทีก็เชื่อบางทีก็ไม่เชื่อบางทีก็น่าจะเป็นได้บางทีก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ หลุบๆโผล่ๆว่างั้นเถอะ อันนี้คือพวกนี้ก็ต้องใช้ ความรู้ความฉลาดของครูบาอาจารย์ ที่ท่านจะแนะนำสั่งสอน ผลที่สุดก็รู้ตามความเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่ประเภทที่สี่ ดอกบัวหยุดโผล่ขึ้นมาจากกอบัวเง่าบัว เป็นหน่อขึ้นมา อันนี้ไม่แน่นอนทำไมบางทีอาจจะเป็นอาหารของปลาและเต่า บางดอกก็พ้นขึ้นมาได้แต่บางดอกมันเพิ่งเป็นตุ่มขึ้นมาเอง อันนี้ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับปุถุชนทั้งหลายที่เกิดมาในโลก เพราะนั้นเราจะให้เขาทั้งหลายแหล่รู้อรรถรู้ธรรมทั้งหมดนั้นเป็นไปไม่ได้ เป็นอุปนิสัยเก่าแก่ดั้งเดิมของแต่ละดวงวิญญาณแต่ละหัวใจของแต่ละท่านละคน ท่านเปรียบเทียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่าอย่างที่ว่านั่นนะบางเราจะอธิบายให้ฟังอย่างไร ก็หันหลังให้ไม่เชื่อ ตายแล้วศูนย์อย่างเดียว ตายแล้วไม่เห็นมาบอก ตายเลยเหมือนควันบุหรี่จบไปเลย อย่างนี้มีตั้งเยอะแยะ เพราะแนวความคิดความเห็นของแต่ละท่านแต่ละบุคคลเนี่ยมันแปลกแตกต่างกัน เพราะนั้น พวกเราจะให้มันเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ อย่างปัญญาอย่างที่ว่าเบื้องต้นนั้นก็เหมือนกัน จำเป็นไหมจะต้องรักษาศีลซะก่อน ถ้าจะพูดตามแถวแนวแล้วจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีศีลซะก่อนเป็นเบื้องแรก ศีลสมาธิปัญญามันเกี่ยวเนื่องกัน ถ้าหากว่าเป็นผู้มีศีลแล้ว เป็นนิจศีลแล้วไม่เคยทำความชั่วมาก่อนไม่เคยทำความชั่วมานมนาน เวลาเรานั่งสมาธิจิตใจก็เข้าสู่ความสงบเพราะเราไม่ได้ทำความชั่วทางกายทางวาจา จะทำให้จิตใจของเราก็เพื่อมวุ่นวายไม่มี เรารักษาศีลมาตลอด เพราะนั้นเรามานั่งสมาธิจิตใจของเราก็ไม่วิตกไม่กังวล ไม่ส่ายแสออกไปข้างนอก เมื่อนั่งสมาธิจิตใจก็เข้าสู่ความสงบได้ง่าย กว่าคนที่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีมา ร้อนๆ อันนี้ก็คือ ศีลจำเป็นจะต้องสำหรับผู้ที่จะดำเนินเดินตามมรรคของพระพุทธเจ้า เมื่อศีลของเราดีแล้ว เวลาเรานั่งสมาธิใจของเราไม่วิตกกังวล กำหนดอยู่จุดกรรมฐานใด ก็เข้าสู่ความสงบได้ง่าย เพราะเราไม่ได้วิตกกังวลกับสิ่งอดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่จะไปถึงวันข้างหน้า เราปล่อยวางว่างทั้งหมดทำใจให้เป็นกลางทำใจให้เป็นหนึ่ง ตัดออกหมดในขณะที่เราฟัง ในขณะที่เรานั่งสมาธิ เราจะจับกับกรรมฐานใด เราจะกำหนดกับกรรมฐานใดอริยบทใด ยืนเดินนั่งนอนหรือว่าการก้าวเดิน เรากำหนดก้าวเดินหรือเรากำหนดลมหายใจเข้าออก หรือเรากำหนดทั้งร่างกายของเรา ให้มีสติอยู่กับร่างกายของเรากำหนดให้รู้อยู่ในร่างกายของเราทุกส่วน กำหนดให้มันเป็นหนึ่งนิ่ง จิตของเราก็เป็นสมาธิได้ง่าย เพราะไม่วิตกกังวลกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ในเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งแล้วจะนำจิตนั้นมาพิจารณาทางด้านปัญญาถอนออกมาจากด้านปัญญา แต่บางท่านบางคน กลับกล่าวว่าเวลาจิตเข้าสู่ความสงบแล้ว มันจะเดินปัญญาด้วยตนเองอันนั้นเป็นไปไม่ได้แต่จะว่าเป็นไปไม่ได้ทีเดียวก็ไม่ใช่แต่อย่างพวกขิปปภิญญาอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้น พอนั่งภาวนา จิตเข้าสู่ความสงบแล้วจิตมันก็ เป็นฐานของความสงบแล้วมันก็ปึ๊กไป ทางปัญญาวิปัสสนา พิจารณาทางด้านปัญญาไปเลยอันนั้นแปลว่าพวกรู้ได้เร็วพวกขิปปภิญญาเป็นไปได้ มันวิ่งพลัดไปเลย รู้ทั้งหมดเลยปล่อยวางทั้งหมด อันนี้แปลว่ารู้ได้เร็ว พวกขิปปภิญญาแต่ถ้าว่าพวกรู้ได้ช้า อย่างที่ว่า อันไหนมากกว่ากันรู้ได้เร็วกว่ารู้ได้ช้าเนี่ยรู้ได้ช้ามากกว่าท่านก็สอนแบบรู้ได้ช้าทีนี้ เมื่อจิตสงบลงไปแล้ว เป็นพื้นฐานแล้วนำจิตที่สงบถอนขึ้นมาพิจารณาทางด้านปัญญา จะพิจารณาอะไรที่เราถนัด เราจะพิจารณาเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ได้เราจะพิจารณาเป็น อสุภะ เป็นกองมูดกองคูดก็ได้หรือเราจะพิจารณาเป็นแยกส่วนแบ่งส่วน ในร่างกายอาการ32เราจัดมากองไว้เป็นส่วนๆก็ได้ หรือเราจะพิจารณาเป็นร่างกระดูก คนเรามีร่างกระดูกเป็นแกน เป็นโครงสร้าง เราไม่ให้มีเนื้อมีหนังให้มีแต่โครงกระดูก นอนลาดอยู่กับพื้นอย่างนั้นให้มันอยู่ติดกันเนี่ย ก็จะอยู่ได้ไม่นานไม่ถึง100 ปีเป็นอายุไขของมัน แต่ใจของเรามาติดมาข้องมายึด ว่าเป็นตัวตนว่าเป็นของเรา ยึดเอาจริงๆยึดมั่นถือมั่นจริงๆว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆนี่แหละมันก็เลยเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมา เพราะมันหลงร่างกาย เพราะนั้นท่านจึงให้พิจารณาร่างกาย ว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ให้มันหลงร่างกาย ในเมื่อมันไม่หลงร่างกายตัวเองมันก็ไม่หลงร่างกายคนอื่น เมื่อไม่หลงร่างกายคนอื่นทรัพย์สมบัติภายนอกสมบัติพัสถานทั้งหลายก็ไม่หลง ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็พยายามใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำให้ดี แต่เราไม่ติด กับสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับน้ำค้างอยู่ใบบัวอย่างนั้นน้ำอาศัยใบบัวแต่ไม่ติดใบบัว อันนี้ก็เหมือนกัน ใจของเราอยู่กับทรัพย์สมบัติกับของวัตถุทั้งหลายแต่ใจของเราไม่แปะเปื้อนกับสิ่งเหล่านั้น นี่แหละคนมีธรรมใจมีธรรมจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ถึงจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่ติดสิ่งเหล่านั้น รู้ว่าจะใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์มากน้อยอย่างไรแค่ไหน อันนี้คือจิตเป็นธรรม ถ้าจิตเป็นโลกแล้วก็ เยิ้มเข้าหากันหมด เหมือนกับน้ำกับน้ำนมอย่างนั้นนะคนเข้ากันเข้ากันหมด แต่ถ้าว่าจิตเป็นธรรมแล้วเหมือนน้ำกับน้ำมัน มันเป็นคนละส่วนกัน ใบบัวกับน้ำนะมันเป็นก้อนอยู่งั้น นี่แหละธรรม ธรรมอยู่กับโลกโลกอยู่กับธรรม ใจของเราอยู่กับร่างกาย ก็ไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นพิจารณาดูเวลาไหนก็ร่างกายของนี้ ไม่ใช่ตัวตนของเรานะอีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลายในที่สุดอย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านี้ ใจของเรามันจะบอกในตัวของเราอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือใจ ที่เราได้ฝึกผ่านศีลสมาธิปัญญา มาแล้วพิจารณาทบทวนดูแล้ว จากนั้นก็พิจารณาถึงใจตัวเองอีก ใจของเรานี่มันไปติดไปข้องเพราะอะไร ใจของเราเป็นเรื่องใหญ่ใจของเราไปสำคัญในสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นจึงสำคัญขึ้นมา แต่เราไม่ให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สำคัญ สักแต่ว่าเท่านั้นเองแต่เราไปให้ความสำคัญสิ่งเหล่านั้นก็จึงสำคัญขึ้นมา เป็นตัวตนของเราขึ้นมา นี่แหละอันนี้ก็ต้องพิจารณาถึงใจท่านถ้าหากว่าการภาวนาถ้าไม่ถึงใจถ้าไม่พิจารณาใจแล้วไม่รู้จะพิจารณาที่ไหน เพราะเรื่องใจทั้งหลายแหละออกไปจากใจทั้งหมด ถ้าเราไม่ชำระใจไม่ไตร่ตรองไม่กลั่นกรองไม่พิจารณาดูใจของตนเองเราก็ไม่รู้จะพิจารณาอะไร กายมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเป็นทางเดินของใจเป็นทางเดินของกิเลสเป็นทางเดินของธรรม ก็ว่าได้ แต่พอมาถึงใจทีนี้มาพิจารณาดูตัวผู้รู้ตัวนึกคิดต่างๆเนี่ย ย้อนเข้ามาตัวนี้ ทำมาถึงตัวนี้แล้ว ต้องใช้ธรรมะที่ว่า ปัญญาอย่างละเอียดไม่ใช่ปัญญาหาอยู่หากินเฉยๆนะบาดนี่ ไม่ใช่ปัญญาหาความร่ำความรวยเด้ ไม่ใช่ปัญญาแบบรู้จักสูงรู้จักต่ำไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทีนี้มาถึงปัญญาจุดนี้แปลว่าปัญญาที่ จะหักล้างกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในจิตใจตัววิชาปัจจยาสังขารานี่ ถ้ามวยแล้วก็แปลว่าจ้องตาเขม็งใส่กันแปลว่าไม่ขยับเลยแล้วงั้นเถอะ พอไหลยึกเท่านั้นก็ต่อยลัดทันทีเลยว่างั้นเถอะปานนั้นละมันจึงจะทันกันกับกิเลสจุดนั้น เพราะฉะนั้นธรรมะจุดนี้นะปัญญาจุดนี้นะไม่ใช่ปัญญาธรรมดา เป็นญาณปัญญาที่แหลมคมมากเป็นญาณปัญญาที่มหาสติมหาปัญญา จึงจะเท่าทันจึงจะรู้ทัน การเคลื่อนไหวของ กิเลสราคะโทสะโมหะเพราะมันแฝงอยู่ในใจของเรา ใจของเราเนี่ยเหมือนเก้าอี้ตัวหนึ่งบางทีกิเลสขึ้นไปนั่งบางทีธรรมขึ้นไปนั่ง แต่ตอนนี้พอทำจุดนี้เข้ามาได้เนี่ย มันต้องมหาสติมหาปัญญาตนเองที่จะกำจัดสะร้างมันเตะต่อยออกไป ไม่ให้มันเข้ามาเป็นอนันตการ จนหมดความ เยื่อใยสงสัยในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงปล่อยวางทั้งหมด ในหลักธรรมก็ว่า เกิดความเบื่อหน่ายคลาย แล้วก็ปล่อยวางหลุดพ้น รู้ว่าตัวเองหลุดพ้น ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นแล้วปล่อยวางทั้งหมดแล้ว อันนี้คือธรรมะภายในใจสำหรับผู้ปฏิบัติ รู้ด้วยตนเองถึงระดับไหนรู้ด้วยตนเองธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นปัจจตัง เมื่อปฏิบัติถึงระดับไหนรู้ด้วยตนเอง เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน ให้ตั้งอกตั้งใจ อย่ามองข้ามในการเป็นอยู่เรื่องศีลเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วอย่างพวกเราสวดพระปฏิโมกข์ในวันนี้ ทุกสิกขาบทมีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงชะล้างความชั่วทางกายวาจาของเรา คือศีลชำระสิ่งเหล่านั้น สมาธิชำระทางจิตใจนึกคิดเรื่องอะไร ปล่อยวางไม่ให้จิตใจหิวโหยกับอารมณ์ต่างๆ ต้องเอาสมาธิเป็นผู้กำกับจัดการ แล้วก็ปัญญา รอบรู้ในกองสังขาร ที่ใจของเราไปติดไปข้องอยู่กับสิ่งใดก็ใช้ปัญญาพิจารณา ปล่อยวางทางจิตใจ สรุปแล้วก็คือ ธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลย ท่านบัญญัติไว้ถูกแล้วดีแล้วงามแล้วเหมาะแล้ว เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว แต่พวกเราที่จะปฏิบัติเท่านั้นเอง มาถกมาเถียงกันเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นเนื้อเป็นหนังของตนเองเป็นคำคิดของตัวเองเป็นคำพูดของตัวเอง พอรู้ได้ธรรมะแล้วก็หาว่าตัวเองรู้ธรรมะแปลว่าผู้ได้ธรรมะมันไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่ารู้เฉยๆไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ชำระ จิตใจของเรายังไม่ถึงจุดนั้นเพียงแต่ว่ารู้เฉยๆไม่ใช่เนื้อไม่ใช่หนังของเรา เพราะนั้น พวกเราทุกๆท่านพยายามนำมาประพฤติปฏิบัติใครจะยึดอะไรกรรมฐาน ภาวนาเนี่ยพุทโธ ลมหายใจเข้าออกเวลาเดินก้าวพุทโธพุทโธแต่พยายามทำให้มากเจริญให้มากทำให้ต่อเนื่อง นั่นแหละคือจุดที่จะถึง จะรู้ได้ด้วยตนเองแต่ถ้าว่าเราทำพอ เหยาะๆแยะๆทำไปเป็นวันๆไปมีแต่เรามาทวงผลทำไมเราภาวนาเรามาบวชทำไมจิตใจของเราไม่สงบเราไม่ได้มองผลเลย ผลของเรานี่อ่อนแอมากผลของเรานี่ไม่สมเหตุสมผลที่จะทำให้จิตสงบได้ มันก็สงบไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราทำสมเหตุสมผล สว่าเราจิตใจของเราหยาบคึกขนอง ในช่วงนี้เราก็พยายามเดินโยกมให้มากภาวนาให้มากบังคับให้มาก นี่แหละจิตใจของเราก็จะได้รับความสงบ ไม่เหลือบากกว่าแรง อยากจะให้พวกเราทุกๆท่านนะ อยากจะให้จิตสงบเป็นพื้นฐานให้ได้ จะให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิให้ได้สักครั้งหนึ่ง ก็ยังดีนะ ถ้าครั้งต่อไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆคือทำไมจึงพูดอย่างนั้นเพราะจิตเป็นอัปปนาสมาธิเนี่ยมันบอกด้วยตนเองเลยนะ ร่างกายมันเป็นส่วนหนึ่งจิตใจมันเป็นส่วนหนึ่งเห็นได้ชัดเจนในความรู้สึก ถ้าว่าจิตอยู่ธรรมดาจิตสงบธรรมดานี้มันยังคลุมเครืออยู่ อย่างไงก็ตามพยายามปลุกระดมตนเอง บังคับตนเองปลุกระดมตนเองให้สู้ ไม่มีใครที่จะเตือนเรานอกจากเรา ถ้าเราไม่เตือนเราจะให้คนอื่นบอกกล่าวนั้น บางทีเราเกิดอารมณ์โมโหโทโสให้เขา มีแต่เราเท่านั้นจะเตือนเราถ้าเราต้องการความสุขความเย็นใจเราก็ต้องเตือนเรา เตือนเราให้สู้เตือนเราให้ประพฤติ เตือนเราให้นั่งสมาธิภาวนาเตือนเราให้เดินจงกรม อดหลับอดนอนอดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายอดทั้งหมดสู้ทั้งหมด เมื่อสู้ไปแล้วใจของเราได้รับความสงบร่มเย็นขึ้นมาแล้วนั่นแหละความคุ้มค่าหรือว่าการอดของเรานี่ เราไม่ได้เสียใจเลย เราจะไม่เสียใจกับความอดทนของเราในขณะที่เราทำความเพียรเลย เราจะภาคภูมิใจตลอดไปเลยว่างั้นเถอะให้ทดลองดูกันแล้วกันนะการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทั้งคืนตลอดทั้งคืนเดินทั้งคืนโอ้ตาย เราเนี่ยเสียใจจริงๆเราทำความเพียรไปแล้ว มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ นั่นน่ะสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่มีในหัวใจเลย แต่ถ้าหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราสู้ไปแล้วเนี่ย มีแต่ความภาคภูมิใจในใจเราทำได้ยังไงทำไมนั้นเราทำได้ยังไง เราสู้ได้ยังไง เราปฏิบัติได้ยังไง มีแต่ความภาคภูมิใจไปเรื่อยๆถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นนะความเสียใจโอ้ในช่วงนั้นเราเปล่าประโยชน์จริงๆทั้งที่เราเข้ามาบวชเป็นพระแต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเปล่าประโยชน์จริงๆในช่วงนั้น นั่นแหละจะเสียใจเมื่อภายหลัง เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านให้ตั้งอกตั้งใจนะเอาต่อนนี้ไปนั่งสมาธิทีนี้